สวัสดีครับพบกับผมพงษ์จากเพจ Spirit to You อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเคยเราพยายามจะเอารองเท้าเนี่ยออกมาบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการออกแบบให้ได้มากที่สุด แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกว่าดีใจมากที่มีคนสั่งคู่นี้มานะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับที่ให้การอุดหนุนแล้วก็เลือกคู่นี้มาครับ ก็คู่นี้เนี่ยมันเป็นโมเดลที่อยู่ในกระแสมากๆช่วงนี้นะครับ ก็คือ SB Dunk Low นะครับ เห็นกล่องเนี่ยผมว่า Sneakerhead ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรองเท้ากันนะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็น collaboration พิเศษนะครับ กับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบรนด์เนี้ยเขาได้ทำด้วยกันก็คือ FTC นะครับ เป็นร้านสายสเก็ตบอร์ดนะครับ pure สเก็ตบอร์ดเลยจากซานฟรานซิสโกนะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นสาย street แล้วก็สายสเก็ตเนี่ยที่เขาเป็น culture เป็น subculture ที่โด่งดังนะครับ แล้วก็ป๊อปฮิตมากๆในเมืองเขานะครับอ่ะมาดูตัวรองเท้ากันนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่สีนะครับ แต่คือรายละเอียดกับวัสดุคือมันดีมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละจุดนะครับ เริ่มต้นจาก FTC เนี่ยมันเป็นร้านอย่างที่บอกเป็นร้านอยู่ร้านสเก็ตบอร์ดอยู่ในซานฟรานซิสโกนะครับ เป็นร้านเก่าแก่เลยเปิดมาตั้งแต่ปี 1986 นะครับ ก่อนที่คือตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นสเก็ตกับเทนนิสนะครับ อันนี้ตามที่เจ้าของแบรนด์เขาเล่าไว้นะ เป็นร้านที่ขายของสเก็ตของเทนนิส แล้วก็มา rebrand ตัวเองเนี่ยเป็น pure สเก็ตบอร์ดประมาณช่วงปี 1994 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกinspire คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากเซนโตเซนโตคือเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าเหมือนบ่ออาบน้ำร้อนธรรมชาตินะครับ ที่ตั้งอยู่ในแบบกลางแจ้งนะครับinspire เนี่ยอย่างนั้นแล้วก็ดูนะครับ อันนี้รายละเอียดคือผมตื่นเต้นมากเลย คือตรงสีขาว รุ่นนี้จะมีทั้งหมดเดี๋ยวนะขาวฟ้าเงินสี่สีหลักนะครับหนึ่งสีขาวสีขาวตรงที่เป็นลายหนังเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ จะดูออกว่ามันคือลายของกระเบื้องนะครับซึ่งก็คือกระเบื้องสีขาวสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ก็จะเป็นกระเบื้องปูห้องน้ำแล้วก็บ่ออาบน้ำนะครับ สีฟ้าตรงนี้เป็นหนังกลับนะครับ เป็นแบบนูบักนะครับ หนังกลับตรงนี้เนี่ยก็จะคือน้ำที่ใช้อาบนะครับ เป็นแบบฟ้าสะอาดรวมถึงที่พื้นด้วยนะครับ ตรงแต่ว่าพื้นเนี่ยมันจะเป็นฟ้าที่เฉดที่อ่อนกว่านะครับ แล้วก็สีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของดวงอาทิตย์นะครับ ก็คือเชื่อว่าเวลาอาบน้ำกลางธรรมชาติเนี่ยจะมีเหมือนดวงอาทิตย์สาดแสงสีทองมา แล้วก็ให้พลังกับคนที่ไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก detail อ่ะตรงนี้ชวุสีเงินนะครับ ก็คือเหมือนแบบความสดชื่น ความรุ่งเรืองอะไรเงี้ยครับจุดที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือตรงหลังลิ้นรองเท้าอะครับสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรคันจินะครับเป็นถ้าจำไม่ผิดเท่าที่ผมไปรีวิวมา มันคือ 12 ขีดนะครับ เป็นอักษรคันจิ ซึ่งอักษรคันจิอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมาก แม้แต่คนนักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ยังยากมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่านว่า U นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ YU นะครับ U เป็นคันจิที่แปลว่าน้ำร้อนนะครับ ซึ่งสองฝั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสีแดง ซึ่งผมมาเข้าใจว่ามันสื่อถึงน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ เป็นการปรับสมดุลร่างกาย insole เนี่ยจะเป็นลายปริ้นนะครับ เขียนว่า FTC นะครับ แล้วก็เหมือนมีลวดลายสองฝั่งที่ไม่เหมือนกันด้วย ข้อเท้าปักว่า FTC มาพร้อมเชือกสำรองสีฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถือว่ามี detail การออกแบบที่ดี รวมถึงวัสดุที่ดีแบบดีมากๆนะครับ จากที่ได้สัมผัสทั้งหนังที่เป็น tumbler นะครับ แล้วก็ nubuck suede พวกนี้เป็นตัวนี้เป็น nubuck นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกที่อยากจะบอกเล่าให้ฟังก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อเท้าทุกอย่างจะดูหนาหนาหนานุ่มคืออย่างดีนะครับ อ่ะกลับมาที่ประเด็นหลักของเรานะครับ ก็คือเรื่องไซส์และราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไซส์มีทรงเดียวคือทรงผู้ชายนะครับ ไซส์จะมีตั้งแต่4ถึง 14 US แปลว่าผู้หญิงหรือว่าเด็กเนี่ยก็ใส่ได้นะครับ ช่วง 4 5 6 เนี่ยผมถือว่าเท้าเล็กมากแล้วนะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 15,000 16,000นะครับ ไปจนถึงประมาณ 20,000สำหรับไซส์ที่มันหายากๆนะครับ หรือว่าพวกไซส์ยอดนิยมก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้นะครับ ที่เพจ SPIRITTOYOU เช่นเดิมครับผม สวัสดีครับ